ข้างนอกดังปะตัว ดังไหมเราปั๊มอ่ะ ได้ยินแว่วๆเหรอ ไม่ต้องใช้ไฟนะคะแล้วก็ชาร์จแบตมาจากที่บ้าน
สวัสดีเพื่อนๆช่องขอบเต็นท์ทุกๆคนนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะไปชมคลิปนี้ฝากให้กำลังใจพวกเรา ผ่านการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ในวันนี้พวกเราจะมารีวิวอุปกรณ์แคมปิ้งตัวใหม่ค่ะ เป็นเบาะนอน ของยี่ห้อ Naturehike นะคะ ขนาด 5 ฟุต โดยสามารถสั่งซื้อได้จาก 2 แอปดังด้านล่างเลยนะคะ search ว่าที่นอน Naturehike 5 ฟุตก็จะเจอแล้วค่ะ rate ราคาก็จะอยู่ประมาณ 3,000 ถึง 3,400 บาทแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่น ปั๊มลมของที่นอนรุ่นนี้เป็นแบบแบตในตัวก็คือชาร์จแบตมาแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มสูบลมเข้ากันเลยนะคะ ระหว่างรอสูบลมเรามาดูสเปคของที่นอนคร่าวๆกันค่ะ วัสดุทำจาก PVC top ด้านบนด้วยผ้าฟล็อก สัมผัสนุ่มคล้ายเนื้อกำมะหยี่ น้ำหนักจะอยู่ที่ 7.5 กิโลกรัม ยาว 195 กว้าง 150 และหนา 35 เซนติเมตรค่ะ และยังรองรับน้ำหนักได้ถึง 300 กิโลกรัมนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบนอนที่นอนที่ไม่แข็งมาก ระยะเวลาประมาณ 3-4 นาทีก็เพียงพอแล้วค่ะ แต่สำหรับในคลิปนี้บุ๋มขออัดจนถึง 5 นาทีเลยนะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนที่นอนเป่าลมนะ Naturehike นะคะ ตัวนี้เป็นปั๊มลมแบบ ไม่ต้องใช้ไฟนะคะแล้วก็ชาร์จแบตมาจากที่บ้าน เนาะ ก็ปั๊มตัวนี้คุณสมบัติก็คือเราสามารถทั้งเป่าเข้าแล้วก็ดูดลมออกได้ให้มันแบบว่าเล็กที่สุดตอนที่เราเก็บนะคะ ลืมบอกเลยว่าเขาจะมีเป็นตัวหัวสำหรับเสียบดูดลมออกด้วยนะคะตรงนี้ นะแล้วก็คู่มือการใช้งานนะคะ ประมาณนี้ให้มาด้วยเนาะ อันนี้คือเราอัดเต็มแม็ก5นาทีนะคะ เพื่อให้มันแบบแข็งเพราะว่าซันเดย์เขาชอบนอนแบบแข็ง อยู่นะคะ ชอบนอนแบบแข็งๆเนาะจริงๆอ่ะถ้าคนชอบแบบนอนนิ่มก็3นาทีก็ตึงแล้วนะแต่เราแบบขออัดเพิ่มอีก2นาทีนะคะ เป็น5นาทีเพื่อจะได้แบบ ขอแบบแน่นๆปักๆ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลองจัดที่นอนให้ดูนะคะ ตามสไตล์ ทีมแบ็คของเรานะคะ ที่นอนเราก็ต้องดำหมอนเราก็ต้องดำนะ เดี๋ยวเราไปจัดให้ดูกัน
สำหรับการปล่อยลมออกก็แค่ดึงจุกที่อยู่ทางด้านข้างๆปั๊มลมออกแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนเวลาน้อยอาจใช้ปั๊มลมดูดออกตั้งแต่แรกเลยก็ได้ค่ะ
เราลมออกแล้วนะคะ อย่างที่ถ่ายให้ดูก็คือเราเปิดออกแล้วเราก็ทิ้งไว้พักหนึ่งประมาณ 10-15 นาทีก็จะฟีบแบบนี้ แต่เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ เอาให้ออกให้แบบให้หมดเลย เป็นแบบสุญญากาศเลยนะคะ ก็คือตอนแรกอะถ้าเราฝั่งเนี้ยเข้าในที่นอนนะคะ มันก็เป็นเป่าลมเข้าเนาะ แต่ถ้าเรากลับด้านแล้วเราก็ ต่อตัวนี้เข้าไปอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ มันก็จะเป็นการดูดลมออกนะคะ ทุกคนนี่ต่อเข้าไปง่ายๆปุ๊บแค่นี้เอง ไป เดี๋ยวเราไปดูดลมออกกัน เสียบเข้าไปตรงรูนี้นะคะ รูที่ลมออกเนาะ แล้วก็กดเลย ก็ลองดูตามความต้องการ ไม่นานค่ะ แล้วเราก็ปิดได้เลย โอเค ทีนี้ก็เอาปั๊มตัวปั๊มลมเก็บเข้าที่เดิมนะคะ บีบนะนิดนึง กึ๊บเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาพับได้เลย แล้วก็พับเนี่ย เทคนิคก็คือให้ปั๊มมันนอนอยู่นะคะ มันจะได้แบนนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็พับตามขนาดถุงหรือของแบบว่าเขาเรียกไง ตามขนาดแพ็กเกจที่เรามีใส่เข้าไปนะคะ เพื่อนๆอาจจะซื้อถุงเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้นะ นี่ซันเดย์เขาพับเสร็จแล้วนะคะ
หลังจากพวกเราทดลองนอนแบบเต็มๆทั้งคืนมาแล้ว1ครั้ง นอน2คนนะคะ ก่อนนอนเป่าลมเพิ่มเล็กน้อย ความสบายสบายมากค่ะ เหมือนนอนอยู่บ้านเลย มีเสียงเล็กน้อยเวลาพลิกตัว แก้ไขโดยการปูผ้ารองใต้ที่นอน แบตของปั๊มลมสูบลมเข้าออกได้หลายครั้งนะคะ บุ๋มสูบเข้าออก4รอบแบตยังไม่หมดเลยค่ะ เสียงปั๊มไม่ดังมาก ไม่หอนจนน่ารำคาญเมื่อคนข้างๆพลิกตัวหรือลุก รู้สึกได้เหมือนนอนที่นอนละค่ะ แต่ไม่มาก ไม่โยนเท่าไหร่ โดยรวมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สำหรับคนที่ชอบนอนฟีลแบบที่นอนอยู่บ้าน ยังไงก็ลองไปหาซื้อกันนะคะ ในคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดติดตามขอบเต็นท์ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ